สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการสยามครับทีวีนะครับ แล้วก็อยู่กับผมพันลักษณ์สยามครับนะครับ แล้วก็มาอยู่กันใน mod เอ่ออะไรวะ
อื
แฟนอ่า
ม
mod แฟนนะฮะ
แฟนแฟน
แต่ว่าเราไม่ได้มาเล่น survival นั่นเอง เราก็จะมา
ดู
พี่บอลฟังลูกตอง
ฮะอะไร
ดูดู
เดี๋ยวดิ
เก็บมันได้ทำยังไงทำยังไง
เสียง
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงแป๊บนึงมันดัง ก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาทำการแข่งกันเองนั่นเองโอเค
โปรฟองรัว
เดี๋ยวเก็บกระบอกก่อน
นี่คือโปรฟองรัวพี่บอลไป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 
เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำการแข่งกันเองนั่นเองก็แบ่งเป็นทีมนะฝั่งมีฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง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 ไหนวะพวกพวกแกเป็นฝั่งแดงนะนะทีมฝั่งฝั่ง
ตอนขอตกแต่งฐานแป๊บนึง
ต้องตกแต่งด้วยเหรอ
แต่งฐานทำไม ไม่ต้อง เฮ้ยไม่ต้องนี่มันฐานที่แกฐานฝั่งนู้น
เอาแล้วจะตอบผมทำไมผมไม่ได้เล่นอ่ะ
แล้วผมก็
ฮะ อะไร
จะตอบผมทำไมผมไม่ได้เล่นอ่ะ
อ๋อ <laughs> เหรอแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับไอ้โจนะฮะก็คือมันไปต่างจังหวัดจังหวัดไหนนะ โจอยู่ไหน
เออเออเออไม่รู้
ไม่แหมความลับทาง
นอนหลับนั่นเองนะครับหากมันรู้ก็คือจังหวะอาเบะ
จังหวะเอ้ยไม่ใช่จังหวะเป็นความลับทางราชการเลยโอเค
จังหวัดจังหวัดเอจังหวัด
จังหวะอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเดี๋ยวผมจะคุย Skype กับแค่ในทีมนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนนั้นโอเค โอเคฮะตอนนี้ก็ เราจะเริ่มแล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ทีมไผ่นะฮะ ไผ่
ครับ ครับอะไรครับ
ส่วนอีกสามคนนะก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับทีมแดงทีมน้ำเงิน โอ้โห ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมปืนนะฮะเรียบร้อยนะฮะมีอาก้าแล้วก็มีบาเลตพร้อมกับ อาร์ พี จี นะฮะกระสุนก็เตรียมพร้อมกับ
อาร์ พีจี
ยัด
ทุกงานครับ
อาร์ พี จี นี่ต้องทุกงานนะยัดยัดนะครับ ยัดแบบโอเคเนื่องจากทีมนู้นเขายังไม่พร้อมนะเดี๋ยวเขากำลังเสกเสกพวกปืนกระสุนอะไรอยู่นะ
ส่วนเราก็ไปรอบรอบหลังเขา
ใส่รอบหลังอุ้ย
พอเขาบอกว่าพร้อมแล้วเราก็ยิงทันใด
โอ้นั่นก็คืออะไรวะแป๊บนึงเอ่อนั่นก็คือ ฮิโรบายนะแล้วก็
คิดไว้
นี่ก็จะเป็นวอลิก้าแล้วเองนะแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ตัวเป็นอื่น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคนเอ็มเจนะก็จะเป็นคนที่แสดงอะไรวะ ใครวะลืม
ใครวะ
แสดงในสองตัวไอ้นี่เอ่อพระราชา พระราชาตอนที่ย้อนความกับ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 
อืมอืม ครับครับ
กับทหารเออทหาร
ครับ ก็จะได้มันลำบากอะ
ลืมอ่ะสามสองหนึ่ง พร้อมโอเคโกครับโกครับเริ่มแล้วครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะครับเนื่องจากผมกำลัง render คลิปอยู่
เปิดมาเรายิงก่อนเลยครับ
คือโอ้ render คลิปนานไม่เป็นไรเรามันไม่ไม่เป็นไรมันกระตุกนิดหน่อยหรือไม่มีอ่ะมันยิงไม่มีนะครับโอ้ยอ่าหลบครับหลบครับหลบนั่นครับ
มี
เนี่ยก็มันยิงไปแล้วเออ
โหสนุก
อุ้ยจบจบครับ
ผมมีความรู้สึกว่ามีคนหนึ่งบินอยู่อ่ะ
มาน้ำรู้สึกเหมือนยังไม่พอ
อืม
ไม่เป็นไรเราเรายิงไอเจมก่อนเออ
อืม
นี่ก็จะเหมือนกับประมาณว่าการเล่นทีวีใน Minecraft อะไรประมาณนั้นนะ
หน้าหน้ามันจะมีไอ้นั่นนะ
เฮ้ย
scoreboard
เออ ถ้าเกิดใครดูคลิปนะแล้วเราทำ scoreboard เป็นก็ช่วยนิดนึงนะ มาช่วยทำในเซิร์ฟให้หน่อย <laughs> คือผมจะเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ใครที่ดูคลิปแล้ว ทำ scoreboard แล้วระบบ scoreboard แบบประมาณว่าเหมือนอะไรนะ
เหมือนเหมือนเหมือนเกมแนวเอฟ
เหมือนเหมือน
พี เอส อ่ะ
อ่าพวกนั้นอ่ะแล้วก็เหมือนหรือไม่ก็ประมาณว่า map Herobrine Return นะที่เวลาฆ่าเราได้ แต้มอ่ะอ่า
ได้
ที่มันจะบอกว่าฆ่าไปกี่คนอะไรประมาณนั้นถ้าเกิด
ใช่ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจนะมันทำแบบทีมได้หรือเปล่าวะแต่ว่าก็ถ้าทำได้ก็ อยากให้ทำให้หน่อยนะ
มันมันจะได้รู้ว่าเราฆ่าได้กี่ตัวแล้วโอ้โห
ไอ้มาน้ำนั้นยังไม่พอโอ้ไอเจมมันบุกฐานท่าน
ไหนไหนเจมส์
มันบุกฐานท่าน
ไอ้เจมส์รู้สึกว่ามันจะเป็นคน
ท่านไผ่ ท่านไผ่อันนี้ก็นี่เออใช้มีได้ไผ่ด้านหลังไผ่
ครับ อืมเฮ้ยเฮ้ย
เออ เอ้ย
อู
อู้
้
อู้มันเอาลูกซองมายิงเลย
กดชิปไว้กดชิปไว้พังตัว
เออโอเค
ลอย เฮ้ยหลัง
เฮ้ยหลังหลังอู้
หลัง
อุ้ยสมกับเป็น Herobrine ถอยหลัง
อู้ อีระบายลอยหลัง
โดน Herobrine ถอยหลัง
สมกับเป็นที่ระบายจริงๆเลย
ใครมาปักใครมาปักนี่เนี่ยเฮ้ยใครมาเล่นวะเนี่ย สนามโอ้เลยเฮ้ย Herobrine Herobrine มาแล้ว Herobrine
เออเชอะเชอะเชอะ
Herobrine มันถือ Barrett
โอ้ยระบายใช่ไหมเละ ปิดแชทได้ไหมเนี่ยเต็มหน้าจอเลย
เฮ้ยมันก็ปิดเสียงไม่ได้
ไม่ก็ก็ ตรงสคอลอะไรนี่แหละปรับให้เป็นออฟเลย
เยอะแล้วก็ใช้
เฮ้ยช้างเออร์เลอร์เหรอมะหรือว่ามีคนทำ
ไม่ไม่ไม่คนทำคนทำไม่ไม่เลย ประมาณ
อุ้ยเจมส์
ชึบชึบ
จะลองก่อนเสกได้ไหม
เฮ้ยเจม
ได้
อืมอู้ มันก็ยังเห็นอยู่ครับ
เฮ้ยมาร์ค
ไป ถือว่ามันนะเนี่ยเอ้ยอ้ายโอ
ลอยไปทั้ง้คู่
ไหลเลยคือถ้าเล่นแบบนี้ก็เล่นไปได้เรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเบื่อกันเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยเห็นมีการ
อุ้ย
กำหนดกำหนดมีการจับเวลาว่าเออ ใครได้ค่าได้เท่าไหร่หมดเวลาตอนไหนใครได้เยอะกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะมันก็จะมันเลยแต่ว่าตามผมทำไม่เป็นสกอร์บอร์ด ใครใครทำเป็นก็ขอขอความช่วยเหลือนิดนึง
เชื่อ
เออ
ลูกซองรัวโคตร
อืม ใช้ลูกซองดีกว่าไม่ตาย ยังนะเขายังไม่พร้อมอยู่นะไม่ตายไม่ตาย
รู้สึกว่าเขาจะ set home ไว้ตรงนั้นนะ set home ไว้ตรงหน้าฐานเลย
ไม่ไม่มันเป็น spawn point ไงเวลาตายก็ไม่ก็เกิด
อืมใช่ set spawn point ไว้ตรงหน้าฐานอะเอ้ยเอ้ยไม่ใช้เอ้ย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 
เออโดนอาก้าเฮ้ยไม่ใช่โดนเอ้าออก เอามันหลุดมันหลุด
หลุดละ ครับยังไม่
เฮ้ยไอเจหาย
เฮ้ย เจมหายวะมัน มันแปลกๆแล้วเจมหายเนี่ย
โอ้โหมันลอบสังหารโอ้โหโดนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วรู้แล้วไอเจไปไหน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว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 กลับฐานแล้วกลับฐานแล้วกลับฐานแล้ว
กลับมาฐานกลับมาฐานละ
เออหลัง เราจะไปรอบยิงฐานเลย
ตายทั้งคู่
จบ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 
เพื่อตรงนี้มีลาวาพอดีทำไว้ทิ้งของโดยเฉพาะ
เฮ้ยมันมันมันเอ้ยเอ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ
อุ้ย้เฮ้ยนี่อุ้ย
ย นะเจมเจมเจมอยู่ไหนวะ เจมอยู่ไหน
ลูกซองลูกซองผมเป็นลูกซองที่ ที่เกลียนมาก ปั๊บปั๊บปั๊บอู้อู้อู้มาแบบไม่รู้ตัว
มานะพร้อมยังครับมานะครับ มานะพร้อมพร้อมฝั่งนู้นตอนนี้กำลังเข้ากันอยู่นะสองคือสองฝั่งผมก็สองคนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็สองคนแต่ว่าถ้ามานะมาฝั่งนู้นก็จะสามเออคุณเจไม่โอ้ย
อู้ลอย โอ้
ไม่ได้กินหรอกโหย จะกินหมดถูกใจถึงหมดอ้าวอ๋อมันเสกของถูกเออ น่าจะเสกของอะไร เขาเสก
เฮ้ยเดี๋ยวไปขอซ่อมตรงนี้หน่อยมันยังไงของมันไม่รู้ ใครมาทำเอาไว้วะอืม
ซ่อมไปก่อน แบบเขามาเสกเสร็จเราจะไม่ฆ่า ให้เขาเสกเสร็จก่อน โอเคเขาเสกเสร็จแล้ว
เขาเสกเสร็จแล้วเราก็ฆ่าทิ้ง
แล้วก็ยิงครับแล้วก็การยิงแล้วก็ คุณแบบมาด้วยผม
โอเคเสร็จแล้ว อาจจะ
ไม่เห็นเลย ต้องมีครับต้องมีครับ
ซ่อมละซ่อมละ บุกฐานแล้วบุกแล้วบุกนะครับเฮ้ยเจมส์อูด
โอ้ยพี่เอา
ผิดคนผิดคนผิดคน
โอ้โห
เออเดี๋ยวกระโดดกระโดดเป็นคนเป็นคนเป็นคนเอ้ยนับ
โอ้โห
โกโบริโกโบริ
แล้ว เฮ้ย ใส่ใส่เป็น Ranger มันเป็น shotgun แล้วมัน แล้วก็ถือ แล้วก็ถือไอ้ลูกซองเฮ้ย แต่นี่ถือ อาร์ พี จี แล้วก็ใส่เพลง Ranger มันจะบินมาอาจจะบินก็ได้นะ
ลอยหลังไอ้เจมส์
โอ้โกโบริ
โกโบริ
เฮ้ย
โกโบริโรริตา
โอ้มัน มันใส่มันมันใส่มันใส่ชุดมาแบบเต็มยศอะ แล้วแล้วมันมีผ้าคลุมอะแล้วมันเหมือนเลือดอะ
ใช่
หน้ามันเหมือนเลือด หน้ามันติดเลือดมาโอ้หน้าติดเลือดหน้าติดเลือด โอ้โหหน้าติดเลือด อืมยัด
ยังไม่ตายอีกอะ
โอ้ไอไอถึกไอถึก
โอเคตายแล้ว
เดี๋ยวจะสู้
มาแล้วมาแล้ว อู้ยแหลกเลย
โอ้ เลยโอ้โห
ว่าแล้วไม่แหลกฝนตกนี่เอง
เออ
อู้ แสดงว่ามันจะฆ่าพี่ปอนได้เนี่ยมันไม่ยิงใครมันยิงพี่ปอน
เฮ้ยโกโบริมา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 เอ้ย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 โกโบริเข้ามาโกโบริเข้ามาโกโบริ
โกโบริโกโบริโกโบริ โกโบริ โกโบริโกโบริโกโบริ โกโบริไปแล้ว
อู้ โกโบริโกโบริ โอเคเดี๋ยวอ่า
โอ้
อันนี้ผมก็เล่นให้แบบว่ามาเล่นให้ แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเกิดใครทำระบบ Scoreboard ก็ช่วยแนะนำแล้วกันแล้วก็ แล้วก็อย่างหนึ่ง เดี๋ยว
เออ
ประมาณว่าอะไรดีวะถ้าเกิด อุ้ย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 
สิบละละเดี๋ยวพี่ปอนครับ
เฮ้ยกระสุนหมดอ่าแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปิดให้ให้เล่นกันนะก็คือ เดี๋ยวผมจะดูก่อนแล้วกันว่าเซิร์ฟจะเป็นไม่เปิดแต่ว่าต้องดูอีกทีนะแต่ว่าก็อาจจะเปิดให้เล่นกันนะแต่ว่า ที่ใครที่สนใจก็มาเอาผมก็จะคัดเลือกมาในเล่นต่อไปนะครับแต่ว่าใครใครขอย้ำเลยนะใครที่ทำระบบ scoreboard เป็นนะขอให้ช่วยทำด้วยนะครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
มันต้อง donate เก้าสิบบาท
ฮะนี่เหรอ
donate เก้าสิบบาทเพื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์
ไม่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 เฮ้ยไม่จริงไม่จริงเดี๋ยวผมคัดเลือกอีกทีแต่ว่าเดี๋ยวแจ้งข่าวสารให้ฟังอีกรอบ ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นนะผู้พันผู้พันผู้พันหน้าติดเลือดผู้พันหน้าติดเลือดอืมโดนบาเลนโอเคครับสวัสดีก็สวัสดีครับ